ลูกโลมาตัวน้อยชื่อน้องน้ำกำลังมองพี่โลมาเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน พี่พี่ว่ายน้ำเก่งจังเลย น้องน้ำอยากว่ายเก่งแบบพี่บ้าง พี่โลมายิ้ม ไม่ยากเลยน้องน้ำ แค่กล้ากล้าหน่อย เดี๋ยวพี่สอนให้ วันแรกน้องน้ำกลัวมาก จุ่มแค่ปลายหางก็ร้อง เย็นจังเลยพี่ พี่โลมาหัวเราะเบาๆ ไม่เป็นไร ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป วันที่สองน้องน้ำกล้าขึ้นมาหน่อย ลองตีหางเบาๆ เอ๊ะ สนุกดีนี่นา พี่โลมาคอยให้กำลังใจ เก่งมากน้องน้ำ เห็นไหม ไม่ยากอย่างที่คิดเลย วันเวลาผ่านไป น้องน้ำฝึกว่ายน้ำทุกวัน จนในที่สุดน้องน้ำก็ว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว เย้ น้องน้ำว่ายน้ำได้แล้ว พี่โลมายิ้มอย่างภูมิใจ เห็นไหม พี่บอกแล้วว่าน้องน้ำทำได้ ถ้าเราตั้งใจฝึกฝน อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น และน้องน้ำก็ว่ายน้ำเล่นกับพี่โลมาอย่างมีความสุข เป็นโลมาที่ว่ายน้ำเก่งที่สุดในทะเลเลย